ค่ะทุกคนทุกท่านนะคะ ช่องตะวันรัศมีไลฟ์สไตล์หลากหลายสาระน่ารู้และความบันเทิงวันนี้เราพาทุกคนทุกท่านนะคะ มาอยู่เที่ยวงานOTOPทั่วไทยนะคะ ทุกคน งานOTOPทั่วไทยก็ ที่โรบินสันสุรินทร์นะคะ เริ่มตั้งแต่วันที่ 9 ถึงวันที่ 18 นะคะพฤษภาคม 2568 นะคะ วันนี้เราก็ เข้ามาเราถ่ายได้เป็นวิดีโอได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูว่าโซนอาหาร เป็นยังไงกันบ้างนะทุกคนเนาะ เราจะเริ่มจุดอยู่ที่ตรง เมนูอาหารทะเลอยู่ตรงจุดนี้กันเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศในอาหารกันเลยนะคะ ทุกคน let's go คนเข้ามาก็จะเห็นเลยนะคะ เมนู ยำทะเลนะคะทุกคนเนี่ย เมนูน่าทานกันมากเลยนะคะ ปูก็ปูไข่ทั้งนั้นเลยนะคะ ทุกคน ดูหน้าตาน่าทานนะคะ นี่คืออาหารงานOTOPนะคะ ก็ยังมาทันนะคะทุกคนตั้ง ถึงวันที่ 18 เลยนะคะ ทุกคนขออนุญาตถ่ายทำหน่อยนะลูก โอเคนะคะ เห็นไหมคะ ก็จะมีแต่ปูไข่เลย อันนี้จะเป็นเมนูยำเหรอคะ ดองน้ำปลาอ๋อนะคะ เป็นเมนูดองน้ำปลา อันนี้ก็จะเป็นแซลมอนดองนะคะ กั้งดองนะคะ ทุกคน ปูม้าดองนะคะ ปูไข่ดอง ปูม้าดอง ข้าวญี่ปุ่นสาหร่ายนะคะ ทุกคน นี่เนี่ย ข้าวญี่ปุ่นสาหร่าย กุ้งดองนะคะ ทุกคนเนี่ยเมนูดองนะคะเดี๋ยวเราจะเก็บเมนูอาหารอยู่ตรงจุดนี้ก่อนนะคะ ทุกคนเนาะ นี่แซลมอนนะคะ นี่ก็จะเป็นอาหารหมูเมนูนี้นะคะ ทุกคน แซลมอนดองนะคะ ชุดละ100ข้าวก็จะมีข้าวญี่ปุ่นบวกสาหร่ายนะคะ
แยกอ่ะแยกเหรอ เอาสาหร่าย
น้องขายชุดเท่าไหร่แล้วลูก
มีแซลมอน140ค่ะปูไข่120
อ๋อ
ปูม้า100
ปูม้า100เดียวนะคะทุกคนนี่นะคือเมนูแรกนะคะ อาหารก็จะมานี่นะคะยำ เนี่ยน่าทานกันทั้งนั้นเลยนะคะทุกคน เขาจะมีมาข้าวยำ ข้าวขยำปู
ข้าวขยำปูจ้ะแม่
ข้าวขยำปูเพิ่งได้ยิน
มีไข่ปูมีเนื้อปูมีกั้งค่ะแม่
อ๋ออันนี้หน้าตาเป็นอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ๋อเหรอคะ
อร่อยนะ ของขึ้นชื่อของจังหวัดสงขลาจ้า
อร่อย ของสงขลานะคะ นี่นะคะ ข้าวขยำปูมาเจ้าเดียวกันเหรอคะ
ร้านเดียวกันจ้ะแม่
ร้านเดียวกันนะคะ ก็จะขายพวกเนี่ยนะคะ ทุกคนอยู่ตรงจุดนี้นะคะ นี่ โอเคนะคะทุกคน ปูมาเป็นลูกชิ้นนะคะทุกคนปลาหมึกเหรอฮะ นี่ ลูกชิ้นปลาในโดนสงขลานะคะ อาหารโอท็อปเลยนะคะทุกคนชุดเล็ก60ชุดใหญ่100นะทุกคนนะ เนี่ยขาย พร้อมน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะทำเองนะคะทุกคนนึ่งแบบร้อนๆเลยนะคะฟรี นะคะนี่น่าทานกันมากเลยนะคะ เราได้แค่2เมนูแล้วนะคะทุกคนเนาะค่ะ นี่น่าทานกันทั้งนั้นเลยนะคะ เดี๋ยวแอดมินจะสั่งสัก60 บาท นะทุกคนเนาะ เราถ่ายก่อนเดี๋ยวค่อย มาเลือกดีกว่านะคะทุกคนเนาะ
ก่อนได้นะ
อันนี้มีชิมด้วยเหรอคะคุณแม่คะ มีชิมเดี๋ยวชิมก่อนนะทุกคนเนาะ เขามีชิมด้วยนะคะทุกคน ขายแต่อันสุกใช่ไหมคะ
ค่ะมีลูกชิ้นสดก็มี
สดนะคะสดโลเท่าไหร่คะลูก
350ค่ะครึ่งกิโล175
ถามหน่อย อ๋อเหรอคะ มีแบบกลมกับแบบนี้นะคะทุกคน อร่อยค่ะทุกคนไม่มี กลิ่นคาวเลยเพื่อนแอดมินชิมดูแล้วนะคะ เดี๋ยวเดินก่อนเดี๋ยวยังไงก็เดี๋ยวจะมาเลือกซื้อกันแล้วกัน นะคะ นะคะทุกคนเนาะ
แวะก่อนได้นะคะแวะชิมก่อนได้เลยจ้า
นะคะทุกคนอาหารนะคะ เราจะมาซื้อลูกชิ้นไปทอดนะคะทุกคน มีอาหารนะคะ ขนมจีน น้ำยาปักใต้นะคะมีขนมจีนน้ำยาปักใต้นะทุกคน นี่ตรงจุดนี้นะคะ อาหารนะคะ ขนมจีนน้ำยาปักใต้นะคะ เนี่ย ก็จะมี เนี่ย โอเค เพื่อน ไปดูนะคะ อันนี้ร้านสำคัญชาชักสตูลนะคะ ต้องดูนะคะทุกคน เดี๋ยวต้องดูนะคะร้านชาชักสตูล ของอยู่ในเกณฑ์40 บาทขึ้นไปนะทุกคนนะ40 บาทขึ้นไปนะ ชักสตูลนะคะทุกคน ไปเดี๋ยวเราเดินต่อนะคะทุกคนเนาะ เดี๋ยวเราเดินต่อนะทุกคนเดี๋ยวเราดูอาหารต่อนะคะ ดูอาหารไปก่อนนะคะทุกคนอาหารก็จะหลากหลายนะคะ อันนี้ก็จะเป็น <coughs> อาหารนะคะทุกคน ไตปลานะคะ อาหารงานโอท็อปนะคะทุกคน เนี่ย ลูกชิ้นเขาแบบนึ่งๆเลยนะคะ หมูยอไส้กรอกอีสานนะคะทุกคน นี่นะคะ อาหารนะคะงานโอท็อปก็ยังมาทันนะทุกคน เดี๋ยวเราเก็บบรรยากาศให้ชมกันนะคะ หมูยอ เห็ดหอมอุบลหมูยออุบลนะ อร่อยนะทุกคนหมูยออุบลค่ะ ชิ้นละ20เหรอ นึ่งแบบร้อนๆนะ อันนี้ไม้เท่าไหร่เนาะ
20 30จ้า
20 30นะคะทุกคนหมูยออุบลนะทุกคนเนาะ อ้าว น่าทานมากเลยค่ะทุกคน <coughs> เปานะคะ นี่อะไรอ่ะ นี่ มันโถ ซาลาเปา น้องเขาเรียกอะไรคะเนี่ย ฮะลูกอันนี้เขาเรียกอะไรคะ
ไข่คอกค่ะ
ไข่เหรอฮะ
ไข่คอก
ไข่ครอบนะทุกคนโอ้ แปลกๆนะเมนู ไข่ครอบนะคะทุกคน อันนี้ใช้ไข่แดงเหรอคะลูก
ใช่ค่ะไข่แดงของไข่เป็ด
ฮะ
ไข่แดงของไข่เป็ด
ไข่แดงของไข่เป็ดอ๋อ ไข่ครอบนะคะโอ้ มีกรอบเฮียอ้วน เนี่ย น่าทานนะคะทุกคน นี่จะเป็น เนี่ยไข่หมึกนะ อ้วนๆทั้งนั้นเลยนะทุกคนเนี่ย จิ้มซีฟู้ดนะคะ ปูต่อยปูกระต้อย 60นะคะกรอบนะคะ คนเยอะมากเลยนะทุกคนคนเยอะมากเลยนะคะจีนะคะอันนี้ก็แอดมินก็ทำเป็น EP ที่2นะคะกับอาหารกลุ่มนี้ก็จะเป็นข้าวยำหมูดูก็มี นะคะเป็นอาหารใต้นะคะทุกคน ขนมจีนน้ำยาปูนะคะนี่ฝั่งอาหารแล้วก็ขนมอยู่ฝั่งนี้นะคะซื้อแล้วนั่งทานนะคะเขาจะมีโต๊ะให้นั่งทานแล้วก็มีคูปองรับแจกรางวัลด้วยในวันสุดท้ายนะคะก็จะเขียนแล้วก็ ให้คูปองกันไปนะคะคนมาเดินเยอะมากนะคะเพราะช่วงยังอยู่ในช่วงปิดเทอมอยู่นะคะ งานโอท็อปก็มีถึงวันที่ 18นะคะทุกคนนะคะมาเลือกจับจ่ายใช้สอยกันได้เลยนะคะที่โรบินสันสุรินทร์นะคะทุกคนวันนี้ก็แอดมินก็จะขอจบ EP 2ไว้ก่อนนะทุกคนเดี๋ยวเรามาต่อเป็น EP ต่อไปนะคะเดี๋ยวไปชมอาหารต่อๆไปนะคะ ก็พามาชมในวันที่ 12 พฤษภาคม 2568 นะคะ ก็หวังอย่างยิ่งว่า FC ทุกคนทุกท่านก็คงจะถูกใจ ในคลิปนี้ไม่มากก็น้อยนะคะ หากผิดพลาดประการใดต้องกราบประทานอภัยเพื่อน FC ไว้ณที่นี้ด้วย ขอบคุณทุก love ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ให้การสนับสนุนทางช่องของเรานะคะเพื่อนๆที่เข้ามาชมคลิปเรา อย่าลืมเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆไว้เลยนะคะ จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆต่อไปนะคะ อย่าลืมนะคะมาเที่ยวOTOP ทั่วไทยกันได้นะคะทุกคนเนาะถึงวันที่ 18 นะคะทุกคน โชคดีนะคะ สุขสวัสดีคุณมีแก่ทุกคนทุกท่านนะคะ โชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ